ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าตติยหิตสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนและคนอื่น ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ ชื่อว่าไม่ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตน และปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น คือ 1. ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล 2. ตนเองไม่ถึงพร้อมด้วยสมาธิ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ 3. ตนเองไม่ถึงพร้อมด้วยปัญญา และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา 4. ตนเองไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ 5. ตนเองไม่ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 19 หน้าที่ 22 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนให้สู่แนวทางที่ดี คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นคำสั่งสอนเพื่อนำเราไปสู่ความเจริญ ในชีวิตสู่ความเจริญทางจิต พัฒนาจิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น จนฝ่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ขั้นตอนของการเจริญสติ ขั้นตอนของการเจริญสมาธิภาวนา ก็เพื่อที่จะให้ถึงวิปัสสนาภาวนา และที่สุดแล้วก็ถึงความหลุดพ้นจากกิเลส ความหลุดพ้นจากทุกข์ ความหลุดพ้นจากอาสวะได้นั่นเอง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาจึงมีคำสั่งสอนที่สูงสุดก็คือ ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อดับกิเลสในใจตนเอง เพื่อไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกนั่นเอง ฉะนั้นนิพพานก็คือความดับ ดับอะไร ดับกิเลสในใจของตนเองนั่นเอง อาตมาภาพขอเจริญพร